รู้ยังโจอี้บอยอัลบั้มที่30กว่า โจอี้บอยอัลบั้มที่30กว่าทุกเพลงฮิตตลอดชีวิต30กว่าปีของโจอี้บอยพร้อม5เพลงใหม่รวมครั้งแรกที่นี่ โจอี้บอยอัลบั้มที่30กว่าวันนี้ซีดีและซีดีแพ็คพิเศษรู้แล้วตามนั้น
เอาเลยครับแล้วตอนนี้นะฮะเจ้าของอัลบั้ม30กว่าก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากเจอโจอี้บอยอย่ามัวแต่นั่งคอยก็ขอให้ยกมือขึ้นสวัสดีครั
สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ
บโอ้โห
สวัสดีครับ
ไม่เตรียมไม่บอกด้วยให้ช่วยร้อง
ลองหัดดู
เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่
โอ้โห เป็นไงบ้างครับพี่ห่างหายไปนานเลยครับตอนนี้กลับมากับอัลบั้มนี้ 30กว่า
ใช่ อัลบั้มก็เป็นอัลบั้มรวมเพลงฮิต
อืม
ตลอดการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นจนตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงสุดท้ายอ่ะ
ครับผม ตั้งแต่ปีประมาณ37อะไรแถวนั้น
โอ้จำไม่ได้
น่าจะ10 ปีอ่ะเป็น10ปีแล้วนะครับเกินนะฮะ10กว่าแล้วกัน
จำไม่ได้ เกิ นนานมากอ่ะ
ผมจำได้ผมยัง
นะครับแต่ว่าหน้ายังดูเด็กอยู่นะ
ครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ฮะตรงนี้ดีตรงนี้ <laughs> เน้นไว้ เอ๊ะฉากยังซ่อมไม่เสร็จครับไม่เป็นไรครับ
เออนะครับอ่ะ
ต่อกันเลยมาที่
อ่ะ
ถามถึงที่มาที่ไปของอัลบั้มนี้ดีกว่าครับ
ครับ
ที่มาที่ไปก็คงจะแบบว่าทาง GMM ก็คงเห็นว่า มีคนถามถึงเมื่อ
ครับ
ครับ
ไหร่จะรวมอัลบั้ม ของโจอี้บอยมาให้ฟังกัน
ใช่ ครับ
แล้วก็คือว่าพอ GMM เป็นเจ้าภาพก็เลยก็ควรจะทำให้มันยิ่งใหญ่หน่อย
ครับผม
อืม
ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นการรวมเอาการทำงานทั้งหมดเลยนะ
ครับ
ทั้ง3ยุคอะตั้งแต่ยุคที่อยู่กับ
ครับ
Bakery Music
ครับผม
อืม
มาอยู่กับ GMM แล้ว
ครับ
เออ
ก็ยุคที่ทำก้านคอของตัวเอง
ครับผม
เออเออ
ก็เพลงแรกยันเพลงสุดท้ายครับ
เอาทั้งหมดมารวมกัน
มารวมกันแต่ว่าพิเศษกว่านั้นก็คือว่านอกจากเพลงที่เคยฟังเคยบรรจุอยู่ในแผ่นอยู่ใน
คุ้นเคยกัน
ครับ
ขายกันไปหมดแล้วเนี่ยจะมีเพลงใหม่ๆใน
อืม
อ๋อ
ยุคที่ผม ทำงานของตัวเองในก้านคออินดี้เนี่ยนะ
ครับ ครับผม
เป็นเพลงที่ไม่เคยรวมไว้ที่ไหน
ครับ
ก็ทำแล้วก็ปล่อยใส่ YouTube บ้างอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเพลงคิดถึงจังหวะ
ครับ ครับ ครับ
เออ
เมียไม่มี
เออ
จนถึงซิงเกิลล่าสุดเลยครับกับบูมบูมแคชที่ชื่อว่าโต้รุ่ง
โต้รุ่ง
อ๋อก็จะบรรจุอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้างั้นผมอยากทราบว่าทำไมถึงต้องอัลบั้มชื่อ30กว่าเพราะว่าในนี้เพลงก็มีไม่ถึง30 เพลง
ใช่มารวมกัน มีไม่ถึงครับมีแบบว่า
ยี่สิบ
หรือว่า
26 เพลง
ทำตอนอายุ30กว่าหรือ
26
คือความเป็นจริงแล้วตั้งใจเสมอว่าจะมีอัลบั้มเพราะเราห่างหายไปนานมาก
ว่าไงฮะ ใช่ใช่
เออ
อัลบั้มสุดท้ายที่เราออกเราอายุยังไม่ถึง30อ่ะ
ครับ
อืม
แล้วเราก็คิดไปเสมอว่าอัลบั้มต่อไปอ่ะ
อืม
ต้องตั้งชื่อเป็นว่าอัลบั้มที่30กว่า
อ๋อ
เพราะเป็นตั้งชื่อตามอายุ
เพราะมันเลอะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีโปรแกรมที่ทำอัลบั้มใหม่ก็เลยรีบเอาไปใช้ก่อนเถอะ
ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะเลย30 กว่า
ก่อนที่มันจะต้องเป็น40กว่ามันจะไม่ดีแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ครับผมใช่
<laughs> จะเริ่มไม่สวยแล้ว
ใช่
นะฮะโอ้โหแล้วงี้เพลงเยอะมากเลยตลอด10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่โจ้มีวิธีคัดเลือกยังไงครับให้มันเหลือแค่26ปีเอ้ย
ครับ
วิธีคัดจริงๆคัดมา26เพลงเป็นเพลงที่
26 เพลง ครับ
ตัวเองชื่นชอบเป็นพิเศษ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่คนชอบก็เยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวเองชอบด้วยก็คือมาพยายามโหทีมงานก็พยายามจะ research กันให้มัน
อ๋ออย่างนี้ต้องได้คุยกับเพื่อนๆด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่นะครับแล้วก็คุยกับทีมงานว่าชอบเพลงไหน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 มีทั้งเพลงบางเพลงที่คนไม่เคยฟังผมอยากให้ฟังว่าเพลงที่ชื่อว่าบลาบลา
ครับ
บลาบลาเมื่อกี้ผมยังถามอยู่เลยว่าผมเห็นเพลงนี้ชื่อเพลงนี้เอ๊ะทำไมไม่คุ้นตาเลย
เป็นเพลงที่ไม่ เคยมีการโปรโมทแต่
ครับ
ครับ
ผมรับประกันว่าเป็นเพลงที่ตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วที่ยังทันสมัยอยู่อะลองฟังดู
อืม
ก็เลยเป็นเพลงโปรดปรานของผมที่อยากให้คนได้ฟังกัน
ครับผม
อืม
ครับผม
แล้วนอกจากเพลง 26 เพลงแล้วที่มีทั้งเพลงเก่าเพลงใหม่มารวมกันเนี่ยอัลบั้มนี้ยังมีความพิเศษอะไรอีกครับ
ครับ
อัลบั้มนี้มีความพิเศษอะไรอะฮะ
มีอะไรเพิ่มเติมมีการดีไซน์มี
นี่
ปกนี่พิเศษมากอะ
อ๋อ ครับผม
ปกนี่แบบดีไซน์โดยคุณอ้นคุณอ้นนี่เป็นคนเขียนโลโก้คำว่าก้านคอคลับให้เราด้วยนะ
อ่า
เป็นคนดีไซน์โลโก้แล้วก็เป็นการได้ ไหว้วานกันแบบเฮ้ยอ้นมาทำงานด้วยกันอีกสักทีวะ
ครับ
อยากได้ปกอัลบั้ม
<laughs>
อ่าฮะ
ที่มันแจ๋วๆจริงๆอ่ะ
อ่าฮะ
คือเขาก็ วาดเป็นหน้าผมขึ้นมา
อือฮึ
แล้วก็รวมเอา
สมาชิก
ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต
ที่เคยผ่าน
อ
ผมอ่ะ
มา
ืม
อยู่ในเนี้ย
อย่างนี้คือเราต้องเล่าเรื่องราวให้เขาฟังหรือว่าไงครับ
ใช่ก็เป็นมุมมองของเราที่เล่าแล้วเขาก็เป็นมุมมองของเขาที่ผ่านมาแบบทั้งไม่ว่าจะเป็นคนคือผมอยากแบบถ้าทำเป็นเกมคงทำได้นะว่ามีใครอยู่ในนี้บ้างอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ อ๋อเออว่าหาเจอหมดไหม
มีคุณไพบูลย์กับพี่เล็กบุษบาอยู่ในนี้อยู่ตรงไหนนะก็อาจจะมาเล่นเกมกันได้นะครับมีครับมี
เฮ้ยจริงไหมครับ โอ้โห นะฮะสวยมากนะครับแล้วก็เห็นเป็น2แพ็กเกจด้วยนี่คือยังไงครับอันนั้น
ครับ ก็คือเป็น2 CD นะครับผมเปิดมาก็
ครับผม
อ๋
เป็น 2แผ่นแ
นี่
อถ้าคือใครที่ชอบเก็บแพ็กเกจแบบสวยงามนะครับก็ต้องซื้อแบบนี้
ผ่นที่ 1แผ่นที่ 2 ก็ไม่ควรจะพลาดอันนี้สวยมากนะครับผม
ครับ
หรือว่าถ้าใครมีชั้น CD ปกติเท่านั้นก็เป็นแบบนี้ได้
เป็นแบบนี้ไป
ก็เป็นอันเล็ก
ครับผมแต่มี2
ครับผม
CD เหมือนกัน
ใช่
ซึ่งใครที่ชื่นชอบพี่โจ้เนี่ยจริงๆแล้วเพลงหลายๆเพลงที่เห็นอยู่ในรายชื่อเนี้ยบางทีเก็บในรูปแบบ master ไม่มีแล้วนะครับ
ไม่มีแล้ว
หาไม่ได้แล้วนะครับ
ครับผมครับผม
ใครที่ชื่นชอบในการฟังเพลงซึ่งแบบ bitrate สูงๆหรือว่าเสียงชัดๆเนี่ยก็มีรวบรวมอยู่ในอัลบั้มนี้ให้ปล่อยเมื่อไหร่ครับวางขายเมื่อไหร่ครับสำหรับแพ็กเกจ
ครับ
วางขายอีก2วันข้างหน้าวันที่12
ครับผม
ครับผม
อ๋องั้นเตรียมตัวกันได้แล้วนะฮะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้เรามีมาแจกกันก่อนเลยดีไหมครับสัก2แผ่น
ครับ
สำหรับแฟนรายการโดยเฉพาะนะฮะคำถามว่ายังไงดีครับ
ครับก็คำถามถามเลยแล้วกันนะฮะอัลบั้มที่30กว่าๆของพี่โจอี้บอยเนี่ยนะครับมีทั้งหมดกี่เพลง
ครับ เราพูดไปแล้วด้วยนะครับ
พูดไปแล้วเมื่อกี้ด้วยครับผม
มี choice ระหว่าง26และ30นะฮะส่ง SMS คำตอบมาที่ 4642888 แล้วเดี๋ยวตอบถูกลุ้นรับไปเลยสำหรับ CD
ครับ
อัลบั้มนี้
ครับผมเรา
นะครับ
รับด่วนก่อนใคร
เอาคนที่ตอบถูกเป็นลำดับที่26และคนที่ตอบถูกเป็นลำดับที่30นะครับถึงจะได้รับไปนะครับทั้งหมด 2 รางวัล
โอ้โหครับผม
โอเค
นะฮะ
อ่ะ ก็
นี่
ถามถึงผลงานอื่นๆมากดีกว่าครับพี่โจครับตอนนี้นอกจากสิ่งอัลบั้มนี้แล้วมีอะไรนอกเหนือจากนี้อีกหรือเปล่าครับ
ครับ ครับผม อ อัลบั้มที่ ผลงานล่าสุดก็คงเป็นการยิงธนูแข่ง
ฮะตอนนี้ไปสายนักกีฬา
อ๋อจริงเหรอฮะ
<laughs> คง
แล้วนะครับ
เป็นอะไรพวกนั้นที่ชีวิตปกติทำอยู่ก็แบบว่าไป
ครับ
อืม
แข่งกีฬาบ้างไปอะไรบ้าง
ครับผม
แล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ตนี่ก็คือทำเป็น
ก็ยังทัวร์อยู่เรื่อยๆเลย
ทัวร์อยู่เรื่อยๆครับก็คงเจอกันนะครับตามคอนเสิร์ต
อืม ยังบินอยู่ไหมครับพี่ช่วงนี้
เป็นพารามอเตอร์ตอนนี้พักนะฮะ
พัก
ครับ
พักมายิงธนูแล้วก็มาตีกอล์ฟก็คือลองกีฬาใหม่ๆบ้าง
อ๋อ นี
อืมอืมอืม่อืม
เป็นศิลปินก็ยังต้องออกกำลังกายนะครับมีกีฬาด้วยนะฮะ
เป็นคนเล่นกีฬา
ครับ
ก็ลองติดตามดูแล้วกันแล้วส่วนผลงานเพลงอื่นๆนี่เราจะมีโอกาสได้ฟังไหมครับ
เพลงอื่นๆก็กำลังเริ่มลงมือทำแล้วฮะ
ครับผม
ก็คือตอนนี้ก็ลองทำดูหลายๆเพลงแล้ว
อืม
อืม
ก็คืออาจจะเป็นเพลงที่ เป็น direction ไปในทิศทางที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน
โอ้โห
ครับ
ก็กำลังชั่งใจอยู่ว่าควรจะเป็นแบบไหนดีนะ
แต่ยังไงต้องเป็น
คือทำมาหลายแบบแล้วล่ะ
ยังไงยังต้องอยู่สไตล์ที่ว่าคงความเป็นไทยแรปไทย
ยังไงก็แรป ยังไงก็แรปแน่นอนครับผม
อืม
ต้องมีกลิ่นความเป็นไทย
แต่ว่าจะแรปกับอะไรเท่านั้นเอง
อืมอืม โอเค
ต้องรอติดตามนะครับ
ครับผม
ยังไงช่วงนี้ก็คงต้องฝากอัลบั้มนี้ไว้ก่อนนะฮะสุดท้ายครับอยากให้พี่โจฝากถึงอัลบั้มแล้วก็ผลงานแล้วก็ช่องทางการติดต่อติดตามทั้งหมดครับ
ครับผม ก็ฝากอัลบั้มนี้นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบผลงานขอบคุณมากที่ติดตามกันมานะครับแล้วก็ยังติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับ
ผลงานก็คงจะเป็นตรงนี้นะครับมาแบให้ท่านได้เห็นได้ฟังกัน26เพลงโอ้มีแถมคำเฉลยอีกแล้ว
ครับผม อ้าว ลืมไปแล้ว
ก็คงจะถูกใจนะครับผมช่องทางการติดต่อก็คงตามกันได้ที่ Twitter นะครับ
ครับ
Joey Bangkok Boy
ครับผมมี Instagram หรือว่า
อืม
Facebook อะไรอย่างงี้ไหมครับ
Instagram ก็ Joey Bangkok Boy
อ๋อชื่อเดียวกันหมดเลย
อืม
ชื่อเดียวกันหมดเลย
นะครับ
ครับผม
ไป search ดูง่ายๆครับผม
ยังไง
ยังไงต้องฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ ขอบคุณพี่โจ้มากๆนะครับวันนี้ที่มาพูดคุยกันขอบคุณมากๆจริงๆ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
ับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ที่ช่อง 10 และ 133 หรือรับชมผ่านสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 76 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMM Channel ทั้งในระบบ iOS และ Android GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี